อยหน่อย ใส่อะไร ไม่ไม่หันอีกข้างหนึ่ง
โอ๊ย
พระพิฆเนศ
กูจะ
มีอีกไหมจะบูชาด้วย
ลงเท้าฟาดเอาดิ
อยากใส่
มันอยู่อยู่ร้านทองก็มี
อยากไม่พระพิฆเนศเองอะ
ใช่
เหรอ
ถอดให้เขาไปสิ
เออ
ถอดให้เขาไปเลย
เนาะถ้าเป็นเจมินให้แล้ว
เน่
เออ จะรอดูวันนั้น
ก็นี่ไง ก็คนจ่ายก็คนเสื้อลายอยู่ดีไง
เออ เลิกงานแล้วครับพี่น้องครับ นัทสุรศักดิ์อยู่ตรงไหนอะไม่เฮ็ดหน้าแค่แม่มหยังอยู่นี้
เอออุ่นอุ่น
หือ
เอาหกอุ่นอุ่นขอบคุณแม่เพิ่นแน่เด้อ
ผ้าห่มใด
อืมอุ่นอุ่น
คือได้รู้
เอาก็ได้อยู่น้ำกันไหม
ไม่ อันนี้ฉันซื้อเองค่ะ
โอ้ก็ได้อยู่น้ำกันไหมก็ซื้อเองหลากกับผ่าตัวเดียวกันไหมโรงงานเดียวกันสองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้อ้นดี บายบายปลาหำมาเลยปลาหำมาเลยอ้าย
ไผ่ไผ่เออเออปวดขี่จังเลยปวดขี่จังเลยอ้าย
จ้อที่นางนางโอ้คือบ่ตื่น คนไปไสเบิดเนี่ย ฮัลโหล <coughs> แม่มองลอชายคาบ่คือได้อาคารดีแท้ <coughs> แม่น้อย เอิ้นซื่อๆดอกว่าสวยแท้ตอนเช้าแหม
เด็ก
โอเคสวยพอดี
เขาเล่นกำลังจะขึ้นสวยพอดีเลย
ได้ยินเสียงนัดสุรยืออยู่ไสฮึเออถือไปก่อน สตาร์ทรอเลยท่าชาน เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้สิกลับบ้านกลับซองกันครับ แล้วก็สิมีน้องนัดเพชรพลอยไปด้วย จะไปกิน เอ่อ จุ้งเบลอฮะ เอ้าเต้นไอ้นัทสุรศักดิ์อยู่ไสวะอืมอืมๆไปตาไกลแต่เขาว่าพู้นโอ๊ยเห็นแล้ว ดีค่ะ
ก็บาทเขาใช้ตกกับติกกันนี่ฮะการตก
ขาหักแล้วผู้ละคน โอ๊ย
คนตึงอะ นั่นเด็
อุ๊ยอีหมู
นี่เขาเอิ้นคนตึง
โจ้เถียงหน่อยๆโอ๊ย
เออสวัสดีจ้าเพียงนางน้อย
เร็วๆจะได้โทรสั่งเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยเอาแล้วไป แม่เสือสาว ในตาสวยแต่คือพ่อทายแม่เสือสาวเนี่ยเนี่ยแม่แก้ม
เก็บของก่อนค่ะ
เสือสาวจังไหนงูเหลือมกินอันงูเขาก็อิ่มตัวนี่
อืมอืม
เหร
อ้อ
อย่าเป็นงูเหลือมเหรอย่า
ใครตาบ้างตาให้หนูด้วย
เออใครใครทาบ้างตาให้โอ้ย
ตาหดแก้ม
ทาแก้มด้วยอะ ทาแก้ม
จอยตายแล้ว จอยตายแล้ว
แม่อย่าเห็ดแม่เขาหันมาลูกหันมา
ไว้จังไหนเนี่ย
หันมาหันมาถ่ายรูปก่อนหนูอุ้ยเจ๋งมากเลย
หืมหืมหืม
นี่ กวนเขาอะ
จัดการเลยเปอร์ จัดการเลย
หืมหืมหืม
จัดการเลยเปอร์
กวนเขาเท่าๆนี่
เอ้ามึงบอกคำอื่นกูบ่ทันว่าหยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสิตีซอยเด้
เดี๋ยว
อย่า
บัดนี้
เออ
ฟ้าว
เดี๋ยว
มันไปแต่งเถาร้านใดมามาแต่งคือแท้ป๊าด
เดี๋ยวมึงแต่งเถ่าก็กูดิ
บ่เฒ่าธรรมดาเด้
โอ๊ยปาก
สิบอกเด้อ
ฮะ
ตักน้ำใช้ขัน
เออ
แง่งลงไป
เออ
เป็นจั่งบัดนี้
สูตรมันซ้ำกันอย่าท่วง
หือ
อย่าท่วงกัน แล้วกูตบเลย
หือ
ขอมือท่องสามบาทกูเลย
ปาด
มันแต่งอันนี้ดีดีว่ากูเบิ่งแหน่ก่อน กูเบิ่งคราวเดียว
หมอ วันนี้อีวันมึงกวนกู
มันเศร้าแล้วมันสิแต่งไปใส่บาตรติ
เออเอากูแต่งแต่เดี๋ยวกูแต่งมาแล้วกูนอนหลับกูสลบเลยนี่ มึงเสียกู โอ๊ยพี่น้องสิมาดนสิมาดนมาทำลายร่างกาย
แรงนะคะ แม่เสือสาว
เจอกันเมื่อแดงจ้า
ฮะรอ
กลับก่อนนะย่า
เจอกันเมื่อไหร่เหรอย่า
โอ๊ย
รอที่ไหนเหรอย่า
บ่เคยได้ยินเพลงนั้นบ่แม่เสือสาว ในตาสวย อ่อนและทั่วอู้ว่าแม่เต่าหยอง
เต้าหยื้อตัวนั้น
คนเดียวกันไหมครับย่า
อ่ะไม่ใช่ครับ
อิหยังก่อคนละคนคนละ
นายแอดมินผมมีความรับผิดชอบหาตั้งใจเลย
ไม่ยังไงตอนพ่อไปไทย
นี่พ่อแล้ว พ่อแล้ว
ว่าหยัง
สร้างเดียวกันแน่นี่
เออ
แต่งจังไดมาเถ่าคือคักแท้
ว่าผู้เบาในเถาว่าเฮาอีก
แม่แม่หนูกัดอยู่นี่มาเจ้ามาอันนั่นต่อละ
สร้างมาตาไสนี่ ได้สร้าง
อย่าให้มันไกล
จ้างสร้างมาตาสายมาแต่งเถ่าได้คือคักคือแน่แท้
เบิ้งคักๆเบิ้งเบิ้งคักๆเบิ้งกลางๆเบิ้งเบิ้งตัวเองนั่นแหม่เบิ้งตัวเองนั่นแหม่
ป้าถึงกับ ลุงนภาถึงกับชี้หน้า เพราะอะไร
เออเออ
ประกาศหาสร้างสองคนอีกนะเด้อคอยสิจ้างไปบนวังไฟ
ไปยัง
ไปหยัง
แต่งเถ่าคือคือพบ้านบอกเดียวกัน
บ่เถ่าธรรมดาที่ไอ้
เท่าเท่า
จุกกันสามาคีกันแท้
สามัคคีคือพัง เอา
ปุ่นเองเถ่ากว่าเด้อ
บ่ได้แอบบ่ได้แอบเอื้องพ่อแล้ว
กระทบซื่อๆ
เขาบอกว่าเฒ่าอยู่นี่ ตีนกาขึ้นพอหลอดแล้วไม่เอา
มันเป็นเถ่าธรรมดาดิ
เฒ่าเฒ่าปื๊ดบอกเขาว่าเฒ่าทีเดียว ตีนกาขึ้นหนึ่งครั้ง
กระเทยเถ่า
ว่าสำนึกเครียดดิหืมว่าสำนึกเครียดดิ
ผู้ใดเป็นกระเทยเท้า
มา
กระเทยเท้า
ไผเครียด
ช่วยด้วยกระเทยเท้าทำลายกระเทยเท้า
เครียดดิหืม เป็นจั่งใดนี่
กระเทยเท้าทำลาย
อย่าว่าไอ้คอย
ฮะ
จังไหนทำลายร่างกายกันเมื่อใดได้หนู
ขี้นั่นแหละ มันต้องมีฮามาปนด้วยไง เหมือนเราที่ที่มีขี้ที่มีเม็ดพริกเข้ามาปนน่ะ
โอ้
โอ๊ย อืม
ไม่บัดเบ็ด
เพิ่นกำลังกินข้าวบ่เลยอุ๊ยอร่อยจุง คลิปสร้างสรรค์นี่ล่ะเพิ่นว่า
จากฉันมองไหน
<laughs> หม้องมันมีพริกมาติดนำ
เอาไปน้ำกันเนี่ยว่าเถอะ
เป็นการ เออ
เป็นหยัง
โอ้ยเฉพาะเขาซาเขาลือแม่เนาะ
เขาซื้อเขาล่ากันแล้ว
เออ
เอาล่ะเขาสาว
มึงสิว่าหยัง
ไปน้ำกันพะนะ
กูอย่าเป็นขับอะไร
บ่เงาะ
อุ้ยเงาะจะเป็น
ผมแล้วผมน่ะ <laughs> มาปลิววนๆคือลมถึกหลอยหมุยแท้ คือลมพัดหลอยแท้
เริ่มเจ็บ
อหย่างคือว่าลอยหมุย
ว้าเออหมอยหลุยเอาหมอยไม่หอดหมอยหลุยเรื่องไหนโอ้ยตายซะได้แก้มหามึงเอ้ยเขาเลยสั่นมือเบสมึงหูจักดิเอออาดบ่เฒ่าธรรมดา เขาเฒ่าบ่เจ้า สาวน้อยเขาเจ้าเฮ็ดโชว์ใหม่บ่โชว์บั้งไฟบ่เฮ็ดจั่งใดเอามาคือกองห่างนี่ <laughs>
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
เบิกติล่ะ
บ่อย่ามาถือเจ้าของหมด
เออ เออ
เซ็ง
ดอกไม้ขาวทัดอย่างดี
เอาฉันเล่นเป็นยาแม่เล่นเป็นยาสิแต่งกันไหนใส่ชุดโคโยตีไปบ่เสือสาวบ่หญิง
ทัดมาลา มืยนั่นล่ะมันต้องพ่อเปิดตัวยังกับแม่เสือสาว ในตาสวย
เออ
อ่อนแล้วถูกเอาไปสี่คนจังเบิง
เออ มัน
จะของเถ่าบ่แห้งละแม่
มันเป็นผีบ้า มันเป็นผีบ้าเนาะหมอลำผีบ้าจังว่ามันหยังตำหน้าตำหลังมันว่าเล่นเป็นพระเอก
บักเนี่ย
มันมีหอดเป็นยายเอ็น
ขึ้นไหมอัน
แข้งทายากนะ
กดสวิตช์ขึ้นมา
เออสมดี
บ่ต้องไปแล้วมั้งบ่ตะกินแล้วมั้ง
ไป
กุ้งอะนะ
เออจัดการมัน
รอ
ผัวมาตาม เธอจริงเหรอย่าบายบายนะทุกคน
เฮ้ย ขอพาคนมาไปโรงพยาบาลกันด้วยครับเด้อต้องไปโรงพยาบาลแล้วมันเศร้าปวดแม่นจ้า
เอ้าคนบ้าจะหมดเดี๋ยวนี้ ไผหลงงอน้ำคนบ้าบ่เดี๋ยวนี้
กินยาประคบหรือไปตวงจังหน่อยเด้อ ให้ผมมันที่อยู่เดี๋ยวไอ้เข้าไป
ครบแล้วย่า ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย.